ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับ การประหยัดแบตมือถือนะครับเป็น อี พี ที่สองนะครับที่นายช่างจนหยิบยกขึ้นมานะครับ เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะพาเข้าไปตั้งค่านะครับ เพื่อนๆหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาที่แบตเตอรี่มือถือนะครับ อ่าคำว่าแบตเตอรี่นี้นะครับ กดเข้าไปนะครับที่คำว่าแบตเตอรี่นะครับ แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนลงไปหาการตั้งค่าเพิ่มเติมอีกเช่นเคยนะครับ กดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะมีเมนูนี้นะครับ ยังคงเชื่อมต่อเมื่ออุปกรณ์นอนหลับ อ่า เมื่อไหร่นะครับที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ มือถือของเรามันยังจะคงจะเชื่อมต่ออุปกรณ์อยู่นะครับ ยังจะใช้อินเทอร์เน็ตอยู่นั่นเองนะครับ มีการรับส่งข้อมูลอยู่ตลอดเวลาแม้เรานอนหลับนะครับ วิธีนี้นะครับนายช่างจนแนะนำว่านะครับ เมื่อไหร่ที่เราพักผ่อนนะครับ หรือเราทำงานก็แล้วแต่นะครับ เราไม่อยากปิดเครื่องนะครับ เราก็เปิดนะครับฟังก์ชันนี้ไว้นะครับ สมมุติว่าเราเปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับ มันจะขึ้นหมายเหตุมานะครับ หากปิดใช้งานแอปบางแอป จะไม่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ หลังจากปิดหน้าจอ คุณสามารถ refresh นะครับแอปเหล่านี้ได้ด้วยตนเองนะครับ หลังจากปลุกโทรศัพท์ของคุณนะครับ ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดฟังก์ชันนี้นะครับ ถ้าเราล็อกหน้าจอหรือจอมันดับไปนะครับ มันจะตัดระบบอินเทอร์เน็ตของเราทันทีนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะใช้วิธีนี้นะครับ ช่วยให้ประหยัดแบตมือถือ เวลาที่เราไม่ไม่ได้ใช้แล้ว แต่เราไม่อยากปิดเครื่องนะครับ ยังอยากจะให้คนโทรหาเราได้อยู่นั่นเองนะครับ วิธีนี้มันจะปิดแค่ระบบ Wi-Fi และข้อมูลมือถือนั่นเอง ไม่ได้ปิดสัญญาณมือถือของเรานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ลองเอาไปปรับเปลี่ยนการใช้งานมือถือของเราดูนะครับ ก็จะช่วยให้การใช้มือถือของเราดียิ่งขึ้นนะครับ บางคนทิ้งเครื่องไว้นะครับ เครื่องทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ แม้เราจะปิดหน้าจอนะครับ การทำงานนะครับ บางคนมีหลายแอปนะครับ สิบ แอป ยี่สิบ แอปนะครับ ทำงานพร้อมกันก็ทำให้เครื่องร้อนแบตเสื่อมง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็การทำให้เครื่องร้อนนี้นะครับ ก็จะทำให้ ไอ ซี ต่างๆในมือถือของเราเสื่อมได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็นำมาสู่การทำให้บอร์ดของเครื่องพังได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ลองเอาไปปรับเปลี่ยนการใช้นะครับ ลองเอาไปปรับกับชีวิตประจำวันของเพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ ก็อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ